นี่ อันเก่าเลยล่ะ มื้อนี้พ้อกันอยู่หนองพอกคือเก่า
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้พ่ออยู่น้องพ่อ สุเทียพ่ออยู่บัวขาวเนาะพ่อเนาะ
<laughs> บัวขาว ข้าวปุ้นนะครับเด้อเอาข้าวปุ้นกินอยู่นี่ก็ได้บ่ล่ะ บ่กินอยู่นี่ก็ได้บ่
ได้
โอ้ได้คือกันเนาะ
นั่งได้เลยนั่งได้เลย
นั่งได้เลยโอ้
หา <laughs> ที่นั่ง
คือนี่แม่นขาประจำเนาะนี่เนาะ
ครับพระเจ้า
ขาประจำเด้ออร่อยเด้อนี่ โอ้ยมีบักพริกสดลอยอยู่เป็นตาแซ่บเนาะ ใส่บักพริกหลอยจักหน่วยมันได้เนาะนี่เนาะ
แถมพริกแถม
นี่ได้บักแซ่บเนาะพริกได้ข้าวปุ้นเนาะ
ครับผม
กินไปกินมาเนี่ยกัดบักพริกเผ็ดๆนี่กันบ่เผ็ดบ่แซ่บเด้เผ็ดนี่โอ้ยแซ่บนะครับ มีน้ำหยังนะครับนี่ปลา
มีปลามีกะทิครับมื้อนี้มีสองอย่างครับน้ำยา
กะทิ มื้อนี้มีสองอย่าง
ไก่บ่มีมื้อนี้
โอ้น้ำยาไก่มีนะครับเด้อเอากะทิปลา
บ่มี
นะครับ20 บาทนะครับเด้อนี่คือผักกินกับเด้อ
120 บาท
พี่น้องนี่กินที่นี่ก็ได้ครับนั่งกินที่นี่ก็ได้มีถ้วยให้มีอุปกรณ์ให้ครบเด้อ หรือสิซื้อเมื่อบ้านก็ได้ครับบ่ได้ว่ากันนะครับแล้วแต่สะดวกเนาะ เอานี่ผู้ขายเด้อนี่เด้อ
ครับผม
นี่น้องผู้ขายเพิ่นนี่เอา
คนเก่าคนเก่า
คนเก่าคนเดิมนะครับ
เก่าคนเดิม
ข้าวปุ้นจะทำสดใหม่ทุกวัน นะครับ ทำสดใหม่ๆทุกวัน
ตัวนี้ที่เป็น50แม่น้ำสองอย่างก็50
นี่ครับข้าวปุ้นสดๆเด้อนี่เด้อ
ฮะ
ข้าวปุ้นสดๆแต่ว่าคนขายคนเก่า
อ๋อ
<laughs> บ่มีเงินก็มาได้บ่ครับนี่บ่
บ่มีงั้นกับมาได้ครับ
สแกนนี่นะ
ครับผม
โอ้บ่มีเงินก็สแกนเอาเด้อครับเด้อโอ้ทันสมัยเด้อซุมื้อนี่เด้อ
ฟังรออะไร
ทันสมัยครับสแกนเอามาข้าวปุ้นแซ่บๆกินข้าวปุ้นบ่มีบักพริกหลอหน้าร้อยน้ำนี่บ่แซ่บเด้อเอา50 บาท
ตัวใหญ่80ตัวนี้50
50อันละ20ก็มี
ครับ ครึ่งโล
ครึ่งโลเอาขอบคุณหลายๆเด้อขายดีขายดี
ครับ
โอ้ขอบคุณ แม่น <laughs> หอมดีได้ข้าวปุ้นมาตั้งหอมครับผม
กินไปนะครับไม่ลองไม่รู้หรือโอท็อปนะครับของเราได้รับรางวัลมากมายนะครับ
ของน้องบ่
ฮะ
ของไผครับ
ฮะ
ของผู้ใดเนาะ
ของผมครับผม
โอ้นี่เอาบ่
ครับ
โอ้เนาะอันที่ไปขี้กระปุ้นกินนั่นน่ะ โอ้เป็นพวกโอ้ของน้องนี่ มาทุกวันพุธคือกันบ่
ใช่
โอ้ทุกวันพุธด้วยครับเด้อ ทุกวันพุธ ตลาดนัดอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด เขาเอิ้นว่า สินค้าแบบไหนล่ะนี่ โอ้เป็น เขาเอิ้นว่า เครื่องครัวบ่ครับ เข้าครัวเอา เป็นเครื่องปรุงสำหรับเข้าครัวปรุงอาหาร ปรุงอาหารได้ครับเด้อ ปรุงอาหารเข้าครัวพี่น้อยได้เอาสิเริ่มมีแต่พี่ละ เป็นกะปิเนาะล่ะเนาะ จักบาทละกระปุกหนึ่ง
ประเทศจีน
ตัวนี้จะ60 บาทค่ะตัวเล็กจะ 30
โอ้ 60ตัวเล็ก30กะปินะครับกะปิอย่างดี นะครับกะปิอย่างดี
ก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกัน
นะครับ อันนี้เป็นพริกแกง ไปแกงเขียวหวาน
ใช่
อันนี้เป็นพริกแกงอย่างไรนะ
อันนี้แกงส้มกลางค่ะ
โอ้แกงส้มโอ้เอาไปใส่เป็นเลยเนาะตัวอันนี้เขียวหวานไปใส่ก็เป็นเขียวหวานเลย
อร่อยแล้ว ก็ยังมี
นี่แล้วพริกเผ็ดใต้นี่แซ่บเนาะ
เช่นแก้ร้อนใน
อยู่ใต้บ่ล่ะบ่
อากาศเย็นๆ
โอ้นี่ครับนี่โอ้นี่ครับอยู่ตลาดนัด
กินเฉาก๊วย กินแล้วแก้ร้อน
วันพุธหนองพอกนะครับเด้อพี่น้อยได้
บอกว่าเฉาก๊วย
พวกแกงปรุงอาหารเพชรไปแกงได้เลยนี่ครับ
ของ
ขายจังไดล่ะล่ะนี่
นะครับ
โลละ100ค่ะครึ่งโล 50
โอ้เป็นกิโลนะโลละ100ครึ่งกิโลก็ได้เป็นขีดก็ขายแล้ว
ขีดก็ขายค่ะ กระปุกจังสี่
แล้วแต่ต้องการนี่ครับเด้อ
ใหญ่ 80ค่ะ
โอ้นี่ครับเอานี่เป็นเกี๊ยวครับนี่เด้อเอาพี่น้องได้เด้อ อันที่คิดป้ายอยู่นี่กิโล100นะครับแต่ว่าขายเป็นขีดก็ขาย
ขีดละ 10 บาท
ขีดละ 10 บาท10 บาทเท่านั้นเด้อ
ถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นั้น
เอานี่ครับนี่
เนื้อจะเหนียวนุ่ม
พวกนี้ก็เป็นผักดองเนาะล่ะเนาะ
จะไม่เละหรือแข็งกระด้างเหมือนกับเฉาก๊วยทั่วๆไป
ผักดองเด้อ ผักดองครับพวกนี้ผักดองผักดองเอา
นะครับเราต้องลองชิมเนื้อเฉาก๊วย
อยู่นี่ล่ะเอาขายดีล่ะเด้อ
นะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่เฉาก๊วยชาตังกราวนะครับ
แม่ขายอย่างครับ
ขายผสมจ้ะ
เป็นเฉาก๊วยแท้นะครับ
โอ้ผสมเนาะ ตลาดนัด
และสำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยนะครับวันนี้นะครับ
วันพุธหนองพอกนะครับผสม ปลาส้ม บักหอยบ่ครับนี่
บ่
เป็นโอกาสดีนะครับเรา
ปลาตองห่อใบเตยจ้ะ
โอ้
มีต้นเฉาก๊วยให้ท่านได้ดูได้
ส้มสายเดียว
ไปทองสายเดียว
ชมกัน นะครับ
แมนค่ะ
ประเภทสมป่าจากเขื่อนลำปาว
ว่าเอ๊ะเฉาก๊วยเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
แมนค่ะ
นะครับ
มีหมดอยู่นี่อยากกินสมป่ามาเลยสายเดียวก็ได้ถุงเท่าไหร่ครับสายเดียว
มาแวะดูต้นเฉาก๊วยกัน นะครับแล้วก็มาทานเฉาก๊วยอร่อยๆ
50 บาทจ้ะ
50 บาท
กัน สำหรับท่านที่มากันหลายๆคนนะ
อันนี้เป็นตอนบ่
แมนค่ะเป็นปลาจีน
ครับ อย่าเพิ่งเชื่อผม
โอ้ปลาจีนโอ้แซ่บไปทอดกินเนาะ
ปลาจีนทอด
50 บาทคือกัน
หม้อค่ะสั่งเอาขีดละขีด 15 บาท
ลองแวะมาชิมกันสักถ้วยหนึ่ง
โอ้ขีด 15 บาท
ว่าเฉาก๊วยแท้นั้น
แมนจ้ะ
อันนี้เป็นตัวเลยครับ
อร่อยจริงหรือเปล่า
ปลาตะเพียนค่ะ
อันนี้ก็เป็น
ราคาเดียวกันค่ะ
เฉาก๊วยชาตังกราวนะครับเป็นเฉาก๊วย
ราคาเดียวกันกิโลเท่าไหร่ก็
โล 150ค่ะ
แท้ บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะ
150
จ้า
เฉาก๊วยแท้เป็น
อันนี้
อันนี้ป
ยังไง
150 50 บาทปลาขาวซอย
เฉาก๊วยมีเฉาก๊วยแท้
ลาน้อย
แมนค่ะ
ด้วยเหรอมีเฉาก๊วยเทียมด้วยเหรอ
นี่แล้วน่าแซ่บกินข้าวพริกเนาะ
จ้า
เอาเป็นเฮ็ดกินสดก็ได้กันข้าวพริกแซ่บๆด้วย
แต่ถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับเนื้อจะเหนียวนุ่ม
แมน
อันนี้เป็นสมไข่ปลาเนาะ
จะไม่เละหรือแข็งกระด้างนะครับ
จ้า
อันนี้เป็นสม
เมื่อท่านไปกินเฉาก๊วยที่ไหนก็
ได้จ้า
ขี้ปลาเนาะ
แล้วแต่
จ้า
เอา
ผมอยากให้ท่าน
ปั๊มขี้ปลาจ้ะ
ลองกินเนื้อเฉาก๊วย
ปลาส้ม
ทำไมถึงต้องลองกินเนื้อเฉาก๊วยครับ เพราะถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับ
ทำ คนไทย
เนื้อจะเหนียวนุ่มอร่อย
จากเขื่อนลำปาว
จะแตกต่างกับเฉาก๊วยปากท้องตลาดหรือที่ท่านเคยกินที่อื่นมานะครับ
จำหน่ายปลาส้มหลากหลายชนิด 063725
เฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้วก็ยังมีประโยชน์กับร่างกาย
6644
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
โทรมาได้เลย
เช่นแก้ร้อนใน
จ้าโทรมาได้เลย
แก้ไข้หวัด
ส่งเคอรี่ให้ก็ได้
ส่งต้นนี้
ลดความดันโลหิต
เอาถ้าให้
ให้ก็ได้
สูงป้องกันอักเสบ
เบอร์ได้จะได้ไปกินแบบเคอรี่ก็ได้นะครับนี่เด้อ
แล้วก็เบาหวานนะครับอันนี้คือประโยชน์ของ
เอา 063725 6644ปลาส้มจากเขื่อนลำปาวเด้อส่งเคอรี่ให้ก็ได้ครับพี่น้องโทรมาเลย หรืออยากมาซื้อ เองก็ได้มาเบิ่งเองอยู่ตลาดวันพุธอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่ส้มปลาสายเดียว <laughs> เอามาเลยครับเด้อนี่เอาขอบคุณหลายเด้อแม่เด้อ ขอบคุณครับ ส้มปลา20 บาทย่อมๆคุณแม่บักลำไย
จ้ามี20กับ40
40ลำไยบ้านเฮาบ่ครับบ่
จ้าบ้านน้องโคกจ้า
โอ้ลำไยบ้านเฮานี่แซ่บคือกันแล้วบักไงตัวนี่
จ้าเนี่ยหลาย
มันหน่วยบ่น้อยเด้นี่นวลหลายๆในหน่อยๆเด้นี่
จ้า
แต่ว่าถูก20 บาทนี่ ถูกเอาลำไยนะครับ20 บาทนวลบักไงเด้อแม่ลำไยบ้านเฮานี่ถือว่าแซ่บ
อันนี้40จ้าทุกนี้ยังเศร้า
20กิโลละ40บ่ครับบ่40ได้ครับเด้อเอานี่ แซ่บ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 เอาแซ่บแซ่บ20 บาทก็ได้ครับเอาขายดีครับขอบคุณหลายๆกำลังมาซื้อ เอาสร้างพี่มันหยังคือลุ่มกันคักเด้อครับเนี่ยสร้างพี่ โซเลกันเรื่องอะไรซื้อ เอาพี่น้องครับว่า เอามาตลาดนั่นแล้วพ้อกัน โอ้นะครับอยู่บ้านนี่บ่พ้อกัน แต่มาตลาดพ้อกันเลยโซเลกันเอาเป็นเรื่องธรรมดาครับพี่น้องพ้อกันอยู่ตลาดนัด <laughs> เอาโซเลกัน เอาพี่น้องก็พ้อกันตลาดนัดอยู่บ้านบ่ค่อยได้พ้อกันครับ150 บาทบักพริกได้ครับ150 บาท200กระเทียม ห่อ10 บาทอันนี้เป็นหอมเอากระเทียมกำลังเลือกเอาเลือกเลยแม่เลือกเลย70 บาทครับเอาถูกๆนี่เอาอยากมานี่ละ ตลาดนัดวันพุธอำเภอหนองพอก มานำกันบ่ครับบ่ โอ้มานำกันเด้อนี่
ปลาร้า ปลาร้าบ้าน
ปลาร้าบ้านเฮา กิโลเท่าไหร่แม่ปลาร้าบ้านเฮานี่
50 บาท
50 บาท50 บาท เฮ็ดจาก ปลาน้อยๆเนาะนี่เนาะ
ปลาน้อยปลากลางด่างปลาน้อยปลาขาว
ปลากลางด่างโอ้ยแซ่บตัวนี้ ใส่ตำบักหุ่ง กิโลละ50 บาท
จ้า
ได้หลายได้กิโลหนึ่ง10 ขีด <laughs> กิโลหนึ่ง10 ขีดได้หลายครับ
10 โล 17 ขีด
เอากิโล11 ขีดก็มี แถมให้โอ
ไก่ตะเล็บพวกกุญ้แจปะครับไก่ตะเล็บซาวเดียวซาวเดียว
ย เอาแม่หนังครับ แม่หนังทั้งพี่
ขายกันไก่ตะเล็บพวกกุญแจหวีครับ
ได้ยินแต่เสียง
แขวนพระ
มีอย่างเดียวนี่ แนวถอนขนมีบ่นี่
เอาเนี่ยครับเมื่อเดี๋ยวขึ้นมาใส่รถครับผมมันบ่มีบอลหอยครับ
บ่มีบ่หน่อย
งานครับ
โอ้มีแต่แนวหยังเกาะ
เน้นลักๆพวกกุญแจครับ
โอ้พวกกุญแจพวกกุญแจ
กันไกรตะเล็บครับผม
เอาหวีก็มีตัวนี่
หวีกับมีครับ
โอ้แต่ว่าคุณแม่ครับปลาแดกโอ้ยบักหน้าก็มีถุงเท่าไหร่ครับกระสอบหนึ่ง
บาทจ้ะ
20 บาทคุณแม่ เสื้อ10 บาท ห่วย คือถือกจ้ะ อันนี้ก็กิโล11 ขีดบ่นี่ โอ้ยถือกเด้อคุณแม่ อันนี้เป็นลูกสาวบ่แม่บ่ โอ้นี่เป็นคุณแม่อันนั้นเป็นลูกสาวเด้อ เอาหาใส่ได้เด้อครับเด้อเอาพริกกระเทียมทั้งพี่ กิโลหนึ่ง11 ขีดครับเด้อเอานี่บ่ได้เว้าเล่นเด้อนี่ครับเว้าอีหลีกิโลหนึ่ง11 ขีด แถมให้แถมให้ปลาร้าก็เป็นตาแซ่บของคุณแม่เด้อ50 บาทปลาแดกปลาซิวนะครับ
ปลาแดกปลากระมน
นี่หยังเหรอนี่ <laughs> มานำกันบ่ มานำกันบ่ล่ะ โอ้บ่เนาะ กระสอบบักใหญ่จักบาทมาแรงผู้นี่ จักบาทกระสอบบักใหญ่ๆนี่ อันละ100มาแรงผู้นี่นะ เอาไปต้มกินได้เลย100 บาทนี่นะ หอยแครง160เอา มาทุกนัด วันพุธ โอ้วันเสาร์นะพุ่นเอาออกได้ดอกแน่ผู้ขายพุ่นละกำลังหนุ่ม <laughs> กำลังเบิ่งหนังอยู่ เอา วันพุธมาวันเสาร์มาเอาขอบคุณหลายละ ว่ามาใหญ่ใส่กรอกฮะ ใส่กรอกสยามขึ้นใหญ่แท้ เผ็ด ไม่เผ็ด
ครับ
ใส่กรอกสยามสยามนี่ชื่อคนหรือว่า
มาจักซี่ไม้เบิ่งคุณพ่อ
ฮะ
มาเอาจักซี่ไม้
สยามนี่เป็นชื่อเจ้าของบ่ครับสยาม
ครับชื่อเจ้าของครับ
โอ้สยามผมนึกว่าไส้กรอกประเทศไทยได้สยามแปลว่าประเทศไทย เอาคุณพ่อสยามเด้อไส้กรอกพ่อสยาม
ครับ
ใหญ่บ่ต้องห่วงความใหญ่
ใหญ่
ความยาวก็ได้
ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ
<laughs> ทั้งในประกอบไปด้วย
วุ้นเส้นหมู
วุ้นเส้นกับเนื้อหมู
ครับ
เอาแนวแซ่บบาดนี่
วุ้นเส้นหมูมีสองรสเด้
มีสองรส
มีเผ็ดกับบ่เผ็ด
เผ็ดกับบ่เผ็ด
ครับ
อันใดแซ่บครับบาดนี่
มันแซ่บทั้งสองอย่าง
<laughs> แซ่บทั้งสอง เอา
แซ่บแต่ผู้มักเผ็ดบ่เผ็ดนะ
เผ็ดได้แล้วมันแซ่บดี นี่
บ่เผ็ดแห้งเด้เผ็ดน้อยๆ
เผ็ดหน่อยๆเด็กน้อยก็กินได้
เล็กน้อยกินได้
ผู้ใหญ่ก็กินดี
ผู้ใหญ่กินดี
ผู้เฒ่าก็กินเก่ง
ผู้เฒ่าแห้งกินดี
<laughs> ปิ้งทาน
ปิ้งทาน ออร์แกนิกพู้นแหล้ว
โอ้ปิ้งทานออร์แกนิก มันสิค่อยสุกแบบเรื่อยๆเรื่อยๆสิบ่ไหม้
แม่นสุกธรรมชาติ
สุกธรรมชาติเลยเหลืองอุยหุยบาดนี้
เออบ่ลุกวึ่มลุกวิม
บ่ลูกบึ้มบ่ลูกหยังบ่ย่อยบ่หยัง
แม่น
บ่บึ้มบิ่มบ่หยังบ่ควนบ่ดำบ่ขิวควน มีแต่ความหอม
แม่น มีแต่หอมกับแซ่บ
กับแซ่บ <laughs> แซ่บทั้งสองรส
แซ่บทั้งสองรส
ผมมักจะใส่เสื้อแดงนี่แหล้วเดี๋ยวนี้
เสื้อแดงมันเป็นเสียขายของดีตัว
บ่ครับบ่
ครับ
เอาคุณแม่คุณพ่อเพิ่นเสื้อแดงทั้งสองนี่แสดงว่า มันบ่แดงแต่เสื้อแล้วใส่กรอกก็ออกแดงๆได้เลย คือว่าใส่หมวกแดงเลยครับ
หมวกแดงหาซื้อบ่ได้
หมวกแดงหาซื้อบ่ได้ รองเท้าแดงเด้
รองเท้าก็บ่มีหาซื้อยาก
มาครับมาเผ็ดก็ได้บ่เผ็ดก็มีได้นี่เด้อ ได้เครื่องเคียงพร้อมบักพริกเป็นเครื่องเคียง เอากะหล่ำ กับน้ำจิ้มบ่แม่
น้ำจิ้มบ่มี
โอ้มันใส่กรอกอีสานบ่มีน้ำจิ้มเนาะบ่คือของเหนือบ่ได้ผมก็ลืม
บ่มีน้ำจิ้ม
เฮ้ยมีฮอตโทรบ่ตัวเดี๋ยวนี้ 0956129044นี่บ่
ติดต่อได้เลย
ติดต่อได้เลยแฟนไส้ก็ได้ เอาไปขายก็ได้ไปกินก็ได้เบอร์นี่แหละ คุณพ่อสยาม มีเผ็ด ไม่เผ็ดเอาเลือกได้ แต่ว่าแซ่บทั้งสองอัน <laughs> เอามาครับแม่เอาลูกค้ากำลังมาด้วยครับเด้อเอาแซ่บๆด้วยครับ เผ็ดบ่เผ็ดมีเผ็ดบ่เผ็ดแซ่บหมดครับเอา ขายดีเลยนี่ มาทุกวันพุธบ่ครับบ่
มาทุกวันพุธ
วันเสาร์ก็มา
วันเสาร์ก็มา
วันเสาร์ทางพุ่นยังมื้อแลง
กับยามมื้อแลงครับ
อันนี้ยังมื้อเสาร์วันพุธ อยู่นี่ละ นี่มองตรงข้ามกับตึกตลาดใหญ่ๆนี่ละ เอา ไม่ว่าไปหอมคักเสียบา <laughs> นี่แหละครับลักษณะเด่นคือเสือแดงคุณพ่อคุณแม่มันเด้อขายนี่
หิวข้าว หอมหิวข้าวพร้อม
<laughs> เอาขอบคุณหลายครับเด้อเอาขายดีครับกำลังขายดีเด้อเด้อเอาขอบคุณหลายครับ โอ้ยมักจะควมใหญ่นี่แล้วเดี๋ยวนี้
เป็นไงเป็นเงา
<laughs> ใส่กว่าบ่เคยเห็นใหญ่ปานนี้ได้เดี๋ยวนี้ ไม่เท่าไรก็พอลืมถาม
ไม่25
โอ้ไม่ละเศร้าหานะครับเด้อลืมถามราคาบ่ได้ ไม่ละเศร้าหาหั่นในพร้อมเบิ่งวิธีหั่น หั่นในพร้อมที่จะกิน ข้ามบักใหญ่ข้ามตาเหลือกน่ะ <laughs> เอาขอบคุณหลายครับ
ครับ
บักเผาปาดแซงบักใหญ่ บ่มาหลายแต่บักเผาแม่
มันใช้อันละ80 บาท
ปาดบักเผา
มีอย่างเหลือจากนั้นเขาก็สั่งแค่นั้น
น้ำหอมบ่ครับบ่
น้ำหอมบ้านแพ้วค่ะ
น้ำหอมบ้านแพ้ว
จ้า
สมุทรสาคร
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
สมุทรปราการนั่นบอกลูก
10 บาท10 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 บาทป้าดปาดได้ยากดีเลย10 บาท มาทุกวันพุธ
ทุกวันพุธจ้ะ
อยู่นี่ละ
จ้ะ
เอานี่ตึกตลาดนี่ละ ผมเบิ่งกันเด้อ
ใส่ถุงให้เขาได้จัก
เด้อ
ไปมา
บ้านแพ้วบ้านแพ้ว บักพร้าวบ้านแพ้วพ่อน้ำหอมแซ่บๆนะครับ นี่ผู้ปาดผู้ผ้านี่ เบิ่งกันเด้อผู้ปาดผู้ผ้านี่
ครับผม
นี่10 บาทเนาะ
10 บาทครับผม
จ่อกินได้เลย แซ่บๆเลยมื้อนี้ขายดีเลยนี่มีแต่เปลือกบาดนี่ขายไปแล้วหลาย
ครับผม
ผู้พาก็เมื่อยแล้ว ผู้พาก็เมื่อย เหยียดขาแล้ว <laughs> กินข้าวเราไปแล้ว
ได้ปั้นทุนแหละครับผมใครแน่อยู่หรอก
ได้ปั้นแล้ว <laughs> โอ้ยขายดีเอาเงินซะก่อน นี่เอากำลังดึงมากำลังดึงมาเชือบ
ครับผม
เชือบ
เอาอยู่เรื่อย
เสี้ยนเลย นี่นะครับการผ่าที่เสี้ยนเด้อ มีดบ่ธรรมดาเด้เนาะเป็นมีดผ่าข้าวเนาะ
ครับมันเป็นมีดของมันโดยตรง ผมก็พาบ่เป็นหรอกครับเขาก็หาเพชร
โอ้ยก็เสี้ยนมานี่แหละนั่นน่ะเนาะ
ครับหาเพชรที่นี่ล่ะผมมีแนวขาย
หาเลยครับการผ่ามะพร้าว <laughs> เสียบเอาขายดีเลยบ้านแพรวนี่ลูกละ10 บาทนะครับเอาเป็นแต่ซื้อเด้อ พี่น้องมาเลยเด้อตลาดนัดวันพุธอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับทุกวันพุธตอนเช้านะครับเด้อนี่นะครับอยู่ข้างตึกตลาดใหญ่ๆนี่ละ
ตามฤดูกาล
เอาขายดีนะครับเด้อ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
แกตัวไหนนะตาไม่ตู้เสื่อมลงเสื่อมลงอยู่บ่ให้ คือจะมาเล่นกันนะจะได้จะไม่ต้องเลย
โอ้ขายดีโอ้โห
พ่อท่านละ
โอ้แม่คือออนไลน์เถอะ เอาไปกินบ่ครับบ่ โอ้ไปวัด <laughs> เอาไปถวายอัน ทำบุญนะครับเด้อเอาทำบุญก็ได้นี่พี่น้องทำบุญ มะพร้าวน้ำหอมได้บุญครับถวายน้ำถวายหยังถือว่าได้บุญ ขอบคุณหลายแม่ครับขอบคุณหลายครับ10 บาทลูกละ10 บาท นี่ว่าได้บ่ล่ะครับ รถอยู่ไกลบ่ล่ะว่าดีละ ที่เดิมเนาะตลาดนัด หนองอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดทุกวันพุธมาอยู่นี่แหละ มาอยู่เด้อครับน้องเพิ่นอันนี้เป็นหนังฮะ น้องงัวกิโลเท่าไหร่ครับนี่300อันนี้เป็น โอ้ตั๊กแตนถาดเท่าไหร่ล่ะครับ80 บาทนะครับตั๊กแตนเด้อมีเมดนี่ของน้องเพิ่นอยู่นี่ล่ะเอาเป็นแมงเด้ออยู่นี่เด้อ เอามาทุกวันพุธครับเห็นทุกวันพุธพี่น้องจะกินพวกแมงเด้อนั่นเป็นตั๊กแตนนะครับอันนี้เป็นตอเนาะ เท่าไหร่ล่ะครับตอน่ะ
50 บาท
50 บาทนะครับเป็นตออันนี้เป็นกิโลบ่ กิโล50 บาทที่กันแมงแข้งกันยังมีเนาะ โอ้แมงแข้งยังมีเด้อครับนี่เด้อยังมีอยู่นี่ <laughs> 50แข้งแข้งเนาะเอาไปใช้บางไก่ก็ได้คือมีเนาะของน้องเพิ่นเด้อทั้งสองเอามานี่ ถือว่าพี่น้องอยากกินเด้อครับตลาดนั้นยังมีครับนี่เด้อ เอาตลาดนั้นวันพุธเนี่ยมันเช้าเลยล่ะทุกมื้อเลยกิโล50 บาทครับ อันนี้ก็50 บาทเนาะตัวตออ่อนเนี่ยหายากเด้ออันนี้ตั๊กแตนก็50เนาะ
80 บาท
80 บาทได้จานใหญ่ยักหน่อยครับเอา ทางนี้ก็เป็น เห็ดกระด้างหมดเลยเนี่ย โอ้เห็ดหูหนูนะครับเด้อเห็ดหูหนูเห็ดนี่เอา อันนี้หมากยังกระทกโลกบ่ หมากยังไงนี่ ฮะ โอ้บักไข่ บักกระทกโลกลิงนั่นว่าที่ว่าลิงมังมากเด้อเอาหอยหอม เอาตลาดหนองพอกเด้อ เอาขอบคุณหลายล่ะขอบคุณหลายครับหนองพอกหนองพอก เอานี่ลูกค้าหลายนะครับ ครับขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อเสียงเพลงก็หลายหลายครับถ่ายยากขนาดเลยเอานะครับผมว่าพี่น้องเบิ้ง นะครับตลาดนัด อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดยามมื้อเช้านะครับเป็นวันพุธ ขอจบไว้ตรงนี้นะครับเด้อเอาสำหรับพี่น้องที่เบิ้งแล้วอย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามนะครับหรือกดกระดิ่ง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับเด้อเอาขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ